หลอยเอ้ยรองเท้า
อีนี่เอ้ยเป็นหยังเอ้ย ฮะหัวหยังน่ะอีบ้าน่ะ ตึงหัวตึงไห้
<laughs>
จักเป็นอีหยังน่ะ
รองเท้ามึงนั่นน่ะ
ครับ
กูสิบอกมึงรองเท้ามึงอะนะ
อืม
ซื้อมาแล้วน่ะมึงเอาวางไว้ให้มันเป็นระเบียบระบบหลอยเอ้ยอย่าให้กูเว้าคักหลายบักห่าเทื่อนมึง กูเลยสิคองล้มตายหัวฟาดพื้นตายบักปอบเทื่อนมึง
เป็นหยัง
ซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมามันเป็นระบงระเบียบวางให้มันเป็นระบงระเบียบหน่อยพูนสั่นรองเท้าก็มี
บ่ บ่บังทุกคงแหมอีนิ่ม
โอ้ยกูใส่เกิบบ่พอคู่มื้อนึงน่ะกูบ่ได้ออกไปไสจักเที่ยมึงอะน่ะเปลี่ยนมื้อละสิบคู่
ฮะ ยามกูอยากไปไสน่ะต้องมีเกิบ
ต้องมีเกิบแต่เกิบเวลาใส่แล้วต้องเอาไปไว้วางไว้ให้มันเรียบร้อยชั้นวางรองเท้าก็มีฮะ
เฝ้าเฝ้ามีเกิบน่ะ อืม
หาหมองวางยากวางไว้ทั้งหัวมึงพุ่นเด้อ มันต้องมาคองขาคนอื่น มื้อใดกูสิคองขากูล้อมมื้อใดก็ได้นั่น ยามกูว่ากูปล่อยแล้วมาว่ากูเอิ้นฮอดกูเอิ้นไอ้หมาวะ
กูมักหลายมึงด่าน่ะ แต่ว่าด่าดีๆบ่แม่นด่าเลี้ยงบ่มีหยังน่ะเกิบอยู่ซุหม้องบ่แม่น
แม่นโพด
บ่แม่น
แม่นเกิบมึงอยู่ซุหม่องเกิบมึงน่ะอยู่ซุหม่อง มึงบ่ต้องไปเสียกซื้อมาอีกเด้อบัดเนี่ยเด้อฮะ ไม่ต้องไปเสียกซื้อมาอีกเลยหม่องใส่เกิบมึงบ่มีหม่องแล้ว
มีแต่หม้องนี่ล่ะ แม่นตั่วมีแต่สภาหม้องน่ะ
จะพากูมันบ่เกี่ยวกับมึงจะมาเว้าเรื่องของกูเกิบมึงพุ่นเกิบมึงอะน่ะอยู่ซุหม่องมึงถอดไว้ซุหม่องฮะมึงจัดการเรื่องรองเท้ามึงเลยมันเยอะแยะเกินไปละ
จักกูสิเฮ็ดจั่งใดดีกับมึงเนี่ย ฮะ
เออเฮ็ดจั่งใดมีอยู่สองมีอยู่สองทางเลือกแค่นั้น
ฮะเฮ็ดจั่งใดดีกับมึงเนี่ย มีหยังมีหยังน่ะ
ฮะมีสองทางเลือกหนึ่งเลิกกับกูแล้วก็สองอยู่กับกูต่อไปมึงจะเอาอันไหน
ฮะ
<laughs> ฮะ
อยากอยู่กับมึงอยู่ แต่ว่ากำลังคิดเฮ็ดจั่งใดดีสิได้อยู่กับมึงต่อ เพราะว่าตอนนี้ บ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดตึกด่าตลอดเวลามึงก็ตึงหัวตึงไห้ตึงอิหยังบุมีมีแต่เครียดกับไห้นี่ล่ะ ฮะ
เออเอออะไรอีกวะเนี่ย
ยามเว้าดียิ้มดีก็มีแต่ว่าไห้แล้วก็เครียดตลอดน่ะเป็นหยัง
เอาเพราะว่ามึงมึงนี่แหละมึงตัวต้นเหตุนี่แหละมึงบ่ได้ตามที่ใจกูคิด เข้าใจไหม
อ้อต้องเฮ็ดคือมึงคิดตลอดเวลาติ
ถูกต้องถ้า
ฮะ ยามกูคิดน่ะเฮ็ดบ่ได้ติ
ยามมึงคิดมันไปผิดทางสำหรับกูมันไม่ใช่
พู้นน่ะพู้นน่ะเออสำหรับมึงแต่ว่าบ่แม่นปิดตังปิดตังสำหรับมึงซื่อๆเนี่ย
ถูกต้อง
เออสำหรับมึง
กูยังบอกให้
แต่ว่ามึงบ่แม่น perfect เด้อมึงบ่ได้คิด perfect เบิดซุอย่างเด้ออีนิ่ม
กูบ่ได้คิด perfect แต่ว่ามันก็ดีก็แล้วกันล่ะความคิดกูน่ะกูสิบอกไว้ก่อนความคิดมึงน่ะมันแย่กูจะบอกไว้ก่อน
ฮะ ดีสำหรับมึง ความคิดกูเนี่ยดีสำหรับกูโอเคเนาะ
เออแต่ไม่ดีสำหรับกู
มึงก็บ่เคย มึงก็บ่เคยฟังกูเนี่ย
กูบ่ฟังมึงแล้วความคิดมึงบ่ดีเนาะบักห่ามึง
กูมิ กูต้องฟังมึงตลอดเวลาแต่ว่ามึงบ่ได้
ถูกต้อง กูมึงจะให้มึงเลือกสองอย่างสองสองทางเลือกอยู่ต่อหรือว่าจะไปแค่นั้นเองอยู่กับกู
บ่ได้ฟังกูเนี่ย ฮะ
ถ้ามึงยังไม่ทำตามที่กูพูดมึงก็ไปเก็บเสื้อผ้ามึงไปเลยแค่นั้นจบแล้วก็ไม่ต้องมาเถียงโอเคไหม
กูสิ กูสิอยู่ต่อแต่ว่าแต่ว่าสิเอามีดตัดลิ้นมึงน่ะ
อยู่ต่อ มันมีตัดลิ้นกู
เออ
ลิ้นตัดลิ้นกูให้หยัง
สิบ่ได้เว้าดุ ตอนนี้เว้าดู ดูดู
มีดตัดลิ้น
บ่อยากนะ ฮะ
<laughs> มีดตัดลิ้นกูก็เว้าได้คือเก่าหั่นล่ะ
แบบนี้ส่ำนี้ละ
<laughs>
เว้าโลด ก็บ่รู้เรื่อง
กูเว้า กูเว้าได้คือเก่าเงือกๆงักๆคือเก่ามึงแองสิมึงแองสิรำคาญกูคัก <laughs> มีสองทางอยู่ต่อหรือว่าไปแค่นั้นจบ
เป็นกรรมเป็นเวรอิหยังเนี่ยโอ้ย
มึงไม่ต้องพูดมาก ได้ยินไหม
เหนื่อยกับมึง
บักลอยเมียหมอยบ่ต้องมาเมียกับกูกูเมียกับมึงคือกันบักหน้าหยาบ